It's me, Mario!
อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมพวกเรา VTEC นะครับ
Fuck yeah
แป๊บนึงครับแป๊บนึงยังไม่พร้อมครับเอาใหม่นะครับ พวกเรา VTEC นะครับ
Fuck yeah
หมอทำไมวะเฮ้ย
แป๊บเดียวไอ้นั่นเอาไม้มาหวดข้างหลัง
คลาสสุดท้ายพวกเรา VTEC
ตายตายหมด
Fuck yeah
fuck yeah แป๊บนึงครับมันมีอะไรข้างหลังเราวะเล่นอะไรวะเฮ้ย
โอเค
เหมือนได้ยินเสียงธนูแต่
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม
ไอ้เหี้ยมันมีธนูเห็นไหมไอ้คนนั้นน่ะ
เฮ้ยอยู่กับผม W8 พี่อย่าลุกดิพี่อย่าลุกดิ
เฮ้ย
อยู่ผม W8 นะครับ
เราเปิดรายการแล้วเราซัดเลยแล้วกันครับไปครับโชว์ครับ
ผู้ยม กินกับเดี๋ยวมีคน
โชว์ความดี
ผีมา
ครับพี่เอาผีข้างหลัง
ก่อนเลยครับ
Hello hello you Hi I'm friendly
ตอนนี้เราก็ อยู่กันในเกมนะครับผม H1Z1 นะครับ กับภารกิจวันนี้ไม่มีครับหลังจากรวมตัวกัน4ชั่วโมงเต็มๆในการวิ่งหากันนะครับผม เราก็เจอแล้วแล้วตอนนี้เราก็เจอคนครับเราก็จะไล่กระทืบคนกันนะครับลองดูภาพเหตุการณ์สดเลยนะครับผม
Hey you stop stop stop
Hey, stop, stop, mister.
ไม่อยู่เลย
Mister, stop, we are friends. Don't run, we are your friend. Don't run, we are your friend. Do not run, we are your friend.
โอเคโอเค good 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 โอเค good man โอเคเรา ฮัลโหล
เอา
เหี้ยใครยิงวะไอ้สัตว์
ฝีมือปะล่ะนัดเดียวจอด
โอ้ sorry man sorry sorry โอ้ยเยอะพี่โคตรดาร์กเลยเอาพี่เอาไปไหนอะ
ไหนอ่ะ
โอ้
อยู่ไหนกันนะ
มันด่าพี่มันด่าพี่ยม
มันด่าเลย
อยู่นี่พี่ออกซ้ายมาเร็ว
Fuck you.
โอ้แม่ง fuck you มีอะไรบ้างพี่รูทสายบัณฑิตครับ VTEC บัณฑิตครับวันนี้พี่เหี่ยวอยู่ไหนอะ
ไหนอยู่เนี่ย
นี่มานี่อยู่นี่พี่อยู่นี่ตามไฟฉายมา
เราเห็นแล้วล่ะ
วันนี้เราจะพาภารกิจคืออะไรครับพี่ยม
ภารกิจก็คือเดี๋ยวเราจะพยายามเอาตัวรอดแต่ ตอนนี้กูหิวข้าวกูจะล่ากวางก่อนครับ
User joined your channel.
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ผมขอถามหน่อยครับพี่
ครับ
โหลดยังไงนะครับไอ H1Z1
<laughs>
มีคนทนไม่ไหวนะครับในความร้อนแรงของเกมนี้ครับ
เข้า stream เลยครับ
พี่เหี่ยวมานี่พี่เดี๋ยวมันจะหลงกันแล้ว
ผมก็ต้องโหลดกันเลยทีเดียว
โดนใน stream ครับ
พี่ ในนี้มันทะเลาะกัน เรื่องอะไรอะพี่
User left your channel.
ใน VTEC อะครับ
อ๋อ เดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวค่อยคุยพี่อัดคลิปอยู่
เฮ้ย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 มีคนนึงมีคนนึง
เดี๋ยวค่อยคุยนะมันพี่อัดคลิป
ครับ
อะไรวะพี่เหี่ยวป่าวะ
ไอ้นี้อยู่ ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เหี่ยวอยู่นี่ใครวะน่ะพี่จินเหรอ ไอ้เหี้ย
นู่นนู่นน่ะนู่นน่ะ
ตาเจไอ้เหี้ยพี่ยม พวกกันปะน่ะ
อย่ายิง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 
เอาพวกกันพวกกันพวกกัน
เออเดี๋ยวผมโหลดกันนะครับเดี๋ยวตามเข้าไป
เกมนี้ปกติเรา
โอเคครับ
ควรจะเริ่มต้นด้วยการเจรจานะครับเพื่อเป็นผู้มีอะไรนะความศิวิไลในชีวิตและทรัพย์สิน
ใช่ครับ แต่จินทีหลังอย่ายิงนะเราต้องหาเหยื่อก่อน
เมื่อกี้พี่ยมเป็นคนยิงตายไอ้เมื่อกี้เนี้ย
หา เอา ไอ้เหี้ยพี่ยมแล้วเพิ่งจะพูดทำไมวะเนี่ย
ก็มันก็ไม่รู้ก็อยากรู้ว่าธนูมันปักหัวคนมันตายเปล่า
โอ้พี่เหี่ยวแกเก็บเบอร์รี่อย่างเดียวเลยไม่สนใจใครเลย
ต้องธนูปักที่หัวเข่าพี่
ไปเถอะ
ธนูปักที่หัวคนครับผมไม่ใช่หัวเขา
ไปพี่ขึ้นเมืองเถอะ
โอเคเราเดินกันดีกว่าแบงค์เราไปบัมบ้าช็อปบัมบ้าช็อปกันดีกว่า
โอเคครับ Let's go Let's go my brother พี่เหี่ยวไปพี่
พอเรากดปั๊มยาเนี่ยเราไอ้นี่ได้ไหม
อะไรพี่
เรากดปิดแท็บไปเลยได้ไหม
ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องรอให้มัน
ไม่ได้ครับ
cooldown เสร็จอะ
อ๋อ
เก็บครับ นี่นะครับนี่คือแบล็คเบอร์รี่นะครับเราเวลาเราหากันไม่เจอแล้วก็พินหากันได้ทุย
แต่มันบีบีใช่ไหมเนี่ย
เกมนี้ก็เป็นเกมน้องใหม่เนาะที่เพิ่งเปิดตัวแล้วก็กำลังมีกระแสอยู่พอสมควรคนก็เริ่มมาเล่นก็อยากเชิญชวนครับ370 บาทโดยประมาณเนาะ
นี่เราได้อะไรพี่
อนาคตน่าจะแพงกว่านี้
ได้อะไร
ใช่ครับมันยังอยู่ช่วงEarly Access Alpha นะครับผมก็ ลองมาเล่นดูอาจจะมีบั๊กนิดบั๊กหน่อย
เป็นเกมแนว Survivor แบบ Survivor Survivor ไม่รู้มึงจะให้กู Survivor ยังไง
มีเก็บลูกนู้น
ครับผม
ใครมีปืนนี่แบบ
พระเจ้าครับผม
เทพเจ้าครับ
ปืนนี่หายากกว่า DayZ ครับ
ผมเมื่อกี้ผมไม่อยากคุยผมได้สไนมาแล้วครับ
โดยรวมนี่แบบ
แล้วไงครับ
โดยรวมนี่คือต่อยกันอย่างเดียวครับผม
<laughs> แล้วก็โดนรถเหยียบตายครับ
เมื่อสักครู่นี้ผมได้รถมาครับผมแต่ว่ารถไม่มีแบตครับเจ้าครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ธนูนี่ถือเป็นอาวุธพื้นฐานนะผม
ใครยิงธนูวะของสามารถคราฟได้นะครับผม เฮ้ยพี่เรารวมกันอยู่กับไหมผมงงว่ะ <laughs> พี่เหี่ยวอยู่ไหนอะ
โอ้ตกใจเลย
ใน market
โอเค
อยากได้นี่มั้งวะธนูอ่ะธนูอ่ะ
ครับดิพี่
แบง
ผมมี
ทำไง
ค์
เอาปะ
ครับไงอ่ะ
อันนี้มัน ไปแยกแบงค์ไปแยกเดียว
ผมมีนะ
ครับยังไงเหรอครับได้เหรอ
ครับได้พี่
เอ้ยเจอคนเจอคนเจอคนครับผมเจอ
อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
ไหน
คนครับ
อยู่ไหน
ไหนไหนไหน
มองไปทางนั้นครับเห็นปะครับ
ทางไหนพี่
ด้านนู้นอู่ดำๆอู่ดำๆอ่ะวิ่งอยู่
อ๋อเจอแล้ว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  ฮัลโหล
เราจะเอาไงดีครับ
เรา friendly ครับเรา friendly เราคนโอ้ยมัน
สองคน
เราเป็นคนดีครับ friendly
ยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่
สามคนไอ้เหี้ย
อุ้ยมันยิงกันอยู่พี่
hello hello วิ่งมันวิ่งใส่เราทำไมวะ
เอ้ยเอ้ยมันยิงกันอยู่พี่
มันวิ่งใส่เราทำไมวะเฮ้ยเราต้องยิงแล้วแหละ
เฮ้ยเฮ้ย
ไปหา
you can war with my team โอเค
เออพี่ครับ
ครับ
H1Z1 Premium มันได้อะไรเพิ่มบ้างครับ
ไม่ ก็ไม่ค่อยเวลาซื้อเพิ่มได้ครับ ได้พวก
อ๋อครับผม
เอาไงดีครับ
AirDrop
ได้ airdrop ครับ
เฮ้ยมันมีสามมันหนีเราว่ะพี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไงดีวะ
AirDrop คืออะไรครับ
เฮ้ยพี่มันมาเอาผมมันมาเอาผม
เป็นกล่อง item เหรอครับ พวกของ
อ๋อ
มันจะมีเครื่องบินส่งของ
เฮ้ยมันยิงมันยิง
เฮ้ยมันยิงระวังระวัง
กูบวกแล้วกูบวกแล้ว
หลบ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  ไอ้บวกไอ้เหี้ยหมวกกันน็อกก่อนไอ้เหี้ยนั้นมีกระเป๋าไอ้เหี้ยนั้นมีกระเป๋า นี่ไอ้เหี้ยนี่มีกระเป๋าเร็ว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  โอ้ยสัตว์โดนผมว่ะ เอาให้ไหมสัตว์ เอาเหรอไอ้เหี้ยเอาเหรอ เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยบวกเลยตัวตัวเลย เจอ VTEC ปะทะไอ้เหี้ยหมวกแดงไอ้ต้อยอุ้ยอุ้ยเบอร์ว่ะเบอร์ว่ะ
ยิงใส่ไอ้นูอยู่
นัวนัวครับนัวไอ้เหี้ยมึงจะไปไหนแมน
เฮ้ย
เอาทีละตัวทีละตัวทีละตัว
เฮ้ย man stop stop ไอ้เหี้ยนี่มีกระเป๋าไอ้เหี้ย stop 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 man what the fuck what the fuck man don't run don't run don't run you run you die hey stop stop I'm friendly what the fuck ไอ้เหี้ยเพื่อนกูอยู่ไหน
อยู่นี่
เฮ้ย stop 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 show your hand ไอ้สัตว์ผมหิวว่ะพี่
มันตายไปกี่ ตัววะ
อุ้ยมันด่าด้วย
fuck you shut up shut up shut up พ่อมึงไอ้เหี้ยมันด่าผมไอ้เหี้ยเหี้ยวิ่งมันหันมามองว่ะ โอ้โหผมหิวว่ะผมจะตายแล้วเนี่ย
มันตายไปบ้างไงวะ
อยู่ไหนกันเนี่ยอยู่ไหนกันเนี่ย
ยังมันยังไม่ตายผมอยู่หน้าผมอยู่อู่แล้วอู่หน้าเมืองอะ วิ่งตามเหี้ยแมนอยู่ เหี้ยมีกระเป๋าเว้ย stop stop you stop
บางคนกูตับตับเออ กูตับ
stop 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 man man I'm now stop please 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 please
เฮ้ยวิ่งไปไหน
Do not run we are your friend.
วิ่งขึ้นเขาเหรอ
please I need your back I need your back <laughs> I need your back give me please give me please stop stop don't run please I need your back hey man
เหนื่อยวะ
I need your back hey guys dude stop dude ไอ้เหี้ยโอ้โหเพื่อนมันเต็มเลยเฮ้ยมันล่อมาทางนี้ตามมาช่วยกูหน่อย
ตามอายุ
โอ้ยไอ้สัสโอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย นี่ไงโดดแบบดิจิตอลเอาสเต็ปวอซีมาใช้ ฆ่ามัน
Run run motherfucker run motherfucker.
4 ต่อ 3 หมอบก่อนหมอบแดกแบล็คเบอร์รี่เข้าไปยา ครับผม
สมควรซื้อพรีเมียมไหมครับหรือว่าซื้อธรรมดาก่อน
ไม่เจอธรรมดาก่อนธรรมดาก่อน
ธรรมดาก่อนครับ
โอเคครับครับ
อย่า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 เอาให้มันตายพี่มันตายผมปั๊มเลือดอยู่
เย้
เนี่ยครับดูครับมันไม่มีปืนนะครับผมมันมีแต่ธนูไล่ยิงกัน เต็มที่ก็ไม้ไล่ตีกัน
เฮีย แดกแดกเข้าไปแดกเข้าไปพ่อหนุ่ม พี่มันหนีไปยังอะ
ไปแล้วผมข้ามเขาไปแล้ว
ปล่อยแม่งไปพี่ปล่อยแม่งไปเราทำภารกิจเราต่อดีกว่า
Go go run noob noob run noob.
เย้ยผมนี่หมอบเลย ไหนมันอยู่ไหนวะมาแล้วพร้อมทุย ไปพี่กลับ ไอ้เหี้ยแม่งมีกระเป๋าด้วยปะ
ไอ้เหี้ยสรุปเมื่อกี้มันพวกเดียวกัน
เออมันพวกเดียวกัน
ไอ้เหี้ยเราก็นึกว่าแม่งไล่ตีกันเอง
เอาเฮ้ยแล้วอยู่ไหนกันนะแบงค์อยู่ไหนอะแบงค์อยู่ไหนอะ
เฮ้ย airdrop นี่ผมหมวกแดง
อยู่ไหนวะกูวิ่งตามมาอย่างไกลอะ
อยู่ปั๊มแล้วพี่ยมกลับมาคืน
โอ้โหชิบหายพวกมึงทิ้งกูเลย
ผมนอนแดกเบอร์รี่อยู่เมื่อกี้เนี่ย
เอา
เฮ้ยเห็นก็เฮ้ยเจอเครื่องบินแล้วเฮ้ย airdrop ไปไหนวะ
ไหนไหนไหน
นู่นนู่นนู่นข้างบนเห็นไหมไฟกระพริบอะ นี่นะครับนี่คือ airdrop ครับผมทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับมันก็คือ แอร์ก็คือเครื่องบินครับ
เดี๋ยวมันวิ่งไปทางโน้นว่ะไปทางพวกมันอ่ะใช่ไหม
เออใช่
ตามไปไหม
โอ้พี่ไกลนะเอาไงวะตาม airdrop ไหม
stamina ก็หมดแล้วด้วย
เดี๋ยวเราหาอะไรยังชีพก่อนดีกว่าวะพี่ไม่ไหว พี่ยงกลับมาพี่
ถ้า กอดก็ไม่มีแล้ว
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เราหาของดีกว่าพี่ไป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  ผมมีแผน
เฮ้ยมันมีกวางเต็มป่าเลยว่ะ
วิ่งขึ้นเหนือพี่ยมวิ่งขึ้นเหนือ ออกจากเนี่ยออกจากนี่ไปออกขวาไปสามแยกนั้นแล้วก็วิ่งขึ้นเหนือไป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  อย่ายืนนิ่งดิผีไปหานั่นน่ะ ไปพี่เหี่ยวตาจินไปไปไป เดี๋ยวผมนำเอง พี่ยมไปพี่
จะมืดอีกแล้วไอ้เหี้ยไวชิบหาย
กลางวันแม่งแป๊บเดียวเอง พี่ยมมา
ไหน airdrop มา
airdrop ไปทางโน้นพี่
เอาครับหลังจากเมื่อกี้ก็มีเหตุปะทะกันพอได้ต่อยตีกันหอมปากหอมคอเนาะ
อืม อืม
เราก็จะไปทำภารกิจหลักของเราต่อคือการเอาชีวิตรอดนะครับผม
ทุกคนยังครบนะครับผมโอเค วันนี้
ไอสัตว์รถแดง
ได้มา4 คน
สัตว์รถแดงรถแดง
<laughs> มีปัญหาความแค้นอะไรพิเศษกับรถแดงไหมครับ
มันเหยียบผม
อย่างที่เห็นนะครับมันไม่มีปืนครับมันก็จะอย่างนี้ครับวิ่งไล่ตีกันฟาดปากกันเอาธนูไล่ยิงกัน สุดท้ายก็จะกลับเข้าสู่หมัดโหมดหมัดมวยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไทยไฟท์
เอเนจีนี่ใช้อะไรเพิ่มอ่ะ
Energy
Energy ใช้อาหารเพิ่มครับ
อาหารนี่
Energy คืออาหารไอ อีกอันหนึ่งก็
Hydration
กวางเฮ้ยคน
น้ำ
ไหนพี่ไหน
ไหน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 
อยู่หลังบ้านแดงคนหลังบ้านแดง
ไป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  Let's go my brother friendly พี่ถามมาดิ Hello are you friendly นี่ไงมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่ซ้ายแล้ว ซ้ายแล้ว
I saw you
มันอยู่ทางนี้ มันอยู่ทางนี้มันอยู่ทางนี้มันอยู่ทางนี้มันอยู่หลังตึกสองชั้น Hello dude เอ้ยมันวิ่งหนีมันวิ่งหนี
มันวิ่งออกไปนู่นออกไปนู่นแล้ว
ไอ้พอพี่แม่งไม่ต้องตามหรอกมั้ง
เออ
ตามยากกว่าหาของก่อนหาของก่อน เดี๋ยวเราจะขึ้นเหนือกันเราขึ้นทางนู้นอยู่แล้ว อ๋อโชว์ความแม่น หาอาหารก่อนพี่ โอ้โหเบอร์รี่หายหมดเลย
หาหาอาหารในถังขยะนะ
มีป่ะตาจิน
<laughs> ไม่มี
เฮ้ยพี่ยงกวางกวางเดี๋ยวก่อแคมป์ไฟกันเร็วเร็วเร็ว
แน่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 โอ้ยอย่าไล่มัน
โอ้ยผมยังไม่ได้ไล่
ยิงยากก็กวางเนี่ย
เฮ้ยจินก่อได้แคมป์ไฟอ่ะเดี๋ยวดูก่อนมีของครบป่ะ
มีเนื้อป่ะน่ะมีเนื้อป่ะ อันนี้น่าจะเป็นบาร์เหล้าเก่าครับไปกันเถอะไม่มีของหรอก ไปพี่เดี๋ยวมันมืด ผมจะพาขึ้นบนกัน
แคมป์ไฟผม ของไม่ครบว่ะ
ขาดอะไรอ่ะ
ขาด เดี๋ยวนะ มัน
คือ
ต้องใช้ไอ้เนี่ย
จะหิวตายแล้วครับ
ตุเนี่ยพี่ยมเราจะไป The Villas Development กันไปไปไป
มันใช้ wood log อ่ะมัน wood log มันคืออะไรวะ
Wood log เอาของที่ตีจากกล่องอ่ะจากกล่องมันจะ
มันคือ
drop wood log
ไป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 
นั่นแหละใช้สองอัน
ไปกันเถอะไป
อยู่ไหนแล้วเนี่ยอยู่ไหนแล้วนี่
เนี่ยออกมาทางทิศเหนือ จากสามแยกเมื่อกี้เลี้ยวซ้ายครับออกมาเลย พี่ยมวิ่งไม่ต้องกดชิปก็ได้มั้ง save stamina ออกมาเลยครับออกมาเลย
จะหิวตายแล้วจะหิวตายแล้วเบอร์รี่อยู่ไหน
อ๋อโอเคพี่หาบอลลี่ก่อนงั้นนะ
กวางเฟิงยิงยากครับ
พี่โยมจินมีอาหารกระป๋องหนึ่ง
เอามาเหลือ 9% แล้ว
มา
ผมเหลือ 1% พี่
เอางั้นให้แบงก์ก่อนก็ได้
เอากำ
แต่มัน
ตากล้องต้องอยู่ก่อน
ถ้าหมดมันก็ไม่ตายมันขึ้น starving เฉยๆแต่เลือดมันจะลดใช่ไหม
อ๋อ
มันจะขึ้น starving เฉยๆจนกว่าเลือดมันจะลดผมเลือด 34% อ่ะพี่เท่าไหร่ ผม พันแผลก่อน
ใช้ผ้าก๊อซดิผ้าก๊อซ
เฮ้ยซ้ายมือใครวะ
ใครพอก็
เฮ้ยมีคนมีคน
ไหนวะ
เนี่ย
ถามมันที่พี่เฟรรี่เปล่าไปด้วยกันไหม
นี่ไงยิงหัวเลย
หาของพี่รูท
กำ
มีอะไรหรอก เนี่ย
โคตรเชี่ยเลย
เย้
ยืนเฉยยิงหัวเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงแบงค์สวดศพก่อนสวดศพก่อน
โอ้ยพี่มันไปแล้วว่ะ
สุด
เงา
ไปเถอะปะ
ๆมันต้องมีคนที่ใช้อาวุธพกกับอาวุธธนูนะ
เฮ้ย ตาจิ นขอนี่หน่อย
อะไร
อาหารหน่อย ไม่
นี่นี่นี่
เดี๋ยวค่อยเอาก็ได้ตาจินเหลือเยอะปะ
นี่ไงจะ drop ให้แล้วเนี่ย
นี่ไง fuck yeah
จะกินมากี่เปอร์วะเนี่ย
พี่อะเนี่ยธนูผม drop อยู่เนี่ย
fuck yeah no fuck yeah
โอ้โห 30 เปอร์เลยว่ะไป
เดี๋ยว อุ้ยช่องเต็มทำอะไรอ่ะเอาตรงไหนออกได้เนี่ย
เอาใส่ช่องที่เราถืออะพี่
อ๋อ
แทนไฟฉายหรือแทนไอ้นี่ก็ได้
จบ
ส่วนภาพก็สมราคาครับผมก็สเปคผมว่า ไม่สูงมากครับใช้ได้เป็น เข้าถึงง่ายๆครับ
ก็หลักๆสิ่งที่ยากอีกอย่างหนึ่งในเกมนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเดินทางครับ
ถูกต้องครับ
มัน แผนที่บอกทางก็น้อยต้องอาศัยแบบประสบการณ์อย่างเดียวในการจำ
ก็กดคลิกซ้ายก็ยิงไปเลยใช่ไหม
เอ่อ
แบงค์ป้ายบอกทางที่เราจะไปทางไหนแบงค์
คลิกขวายิงก่อนพี่เอ้ยคลิกขวาง้างก่อนพี่ง้างแล้วก็คลิกซ้ายยิง
ทางนี้พี่ทางนี้ ตามนอตไปเรื่อยๆเลย
อ๋อ
สองคนนั้นเขาทำอะไรกัน
เขากำลังฝึกยิงธนูกันอยู่ครับ
บางทีมันก็ไม่นิ่งใช่ไหมว่าจะยิงโดนไม่โดนเนี่ย
โอ้ยพี่ต้องเล็งเผื่อขึ้นไปข้างบนเยอะอยู่อะ
เล็งหัวทีเดียวจบ
เฮ้ยไปไหนแล้วกันแล้วเนี่ย
เนี่ยครับเราก็จะเน้นเดินครับเดินไปตามทางที่เราไม่รู้มันจะไปไหน
เฮ้ยอยู่ตรงไหนกันแล้วเนี่ย หลงวะเนี่ย
ขวาพี่ขวา
นี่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 พี่
เบอร์รี่เบอร์รี่เบอร์รี่
อ๋อโอเคโอเค
เจอเดี๋ยวพี่ โอ้โหข้างล่างมีเบอร์รี่ป่ะ
ลงแวะเก็บไหม
ไปแวะเก็บ
หิวน้ำหิวอาหารเกมนี้ครับเบอร์รี่ก่อนนะครับผม
แวะเก็บเบอร์รี่หน่อยป่ะ wood stick ผมมี10 อันเนี่ย craft ดีไหมเนี่ย ลูกธนูผมครับลูกธนูให้ อ้าวเฮีย ไม่ต้องครับละ
เฮ้ยใครวิ่งผ่านข้างหน้าเรา
ไหนไหน ไหน
นั่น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 อ๋อพี่ยม
อืม
ปัตโต
เดี๋ยว <coughs> เฮ้ยรถระวังระวังระวังออกมานอกรั้ว
เฮ้ยลบลบลบ
Hey you Hey you Hello เนี่ยครับการเดินทางครับของเกมนี้ <laughs> ถ้าแม่งไปเหมือนแม่งอารมณ์หนังชัดๆโบกแม่งไม่จอด ไปพี่ไปกันเถอะ ไงครับพี่โยมรู้สึกไงที่มีรถวิ่งผ่านหน้าไปครับ
รู้สึกว่าอยากมีปืนสักกระบอกและกราดใส่มันนะครับ
<laughs>
ทำเป็นเล่นไปผมเห็นมีกับระเบิดวางดักรถด้วยนะ
แม่งกวนตีนด้วยนะ เอ้ยเอ้ยเมื่อกี้นี้จินวางกับได้วางกับดักได้นะเป็นกับดักไม้อะ
นี่คืออะไรอ่ะ
แต่มันวางคงวางไม่ทัน
ไม่ผมเห็นกับระเบิดแบบระเบิดเหล็กวางดักรถถังเลยครับ
อ๋อ Animal Trap นะ
อ๋อไอ้นี่ที่จับสัตว์
เฮ้ยเสียงอะไร
ที่จับสัตว์ที่จับสัตว์
แล้วใครไปอยู่นู่นคนเดียวมาดิ มีเนื้อไหมน่ะ เฮ้ยใครไปจุด flare วะน่ะพี่เอ๋อยู่ไหนอ่ะ
ที่จุดไฟเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อไป
<laughs> จุดทิ้ง
มีเนื้อไหมเนี่ย
จุดทำไมอ่ะ
มีใครมีเนื้อไหมเนี่ย พี่โยมมีป่ะพี่เฮ้ยพี่ผมเจอกวางผมเจอกวาง
ไม่มี
นิ่ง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 
ไหน
นู่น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 เห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้ว ดูนะครับนี่คือการดำรงชีพของเราครับในพานจะค่อยๆย่องเข้าไป
ย่องย่องย่อง
พี่
พันมองพันมอง
กดตัวซีนะพี่เอ๋
พานมองนั่นเป็นของไอแทนมัน เราจะเดินเข้าไปค่อยๆย่องเข้าไปครับ เข้าระยะเมื่อไหร่ค่อยว่ากันครับ
ใครมีธนูช่วยกันยิง ไม่โดนพี่
ยังไม่โดนยังไม่โดนยังไม่โดนเข้าเลยเข้าไปอีกเข้าไปอีก
ตกพื้นตกพื้น นิ่ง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 ไว้ โอ้ยิงอะไรของพี่วะ ไอพี่เข้ามาอีกได้อยู่นะ
กูจะหิวแล้วครับกูจะหิวแล้วครับ
ไอพี่มันนิ่งแล้ว เฮ้ยโดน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 อีกนัดอีกนัดอีกนัดโอ้ย
อุ้ยโดน
โดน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 
ไอ้เหี้ยตายปะวะ
นี่คือนายพรานครับฝีมือของนายพราน
ตายตายตาย
แดกแม่งเลย
ไหนวะ
เอาไหนวะ
เอา
วางหาย
เอา
<laughs> มันหนี มันไม่ได้ตาย
หนีอะไรสองนัดตายแล้ว
ไหนศพมันอ่ะ
นี่นี่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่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 
ลูกธนูตกอยู่ไหนลูกธนูตกไหน
ไหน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 
นี่นี่นี่ไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย
มันยังไม่ตายเอ้ยมันยังไม่ตายยังไม่ตายระวังระวังระวังซีซีซีคานคาน ไอ้มันวิ่งมาทางนี้ป่ะเดี๋ยวมึงโดน wood stick กู หัวเข้าให้ ยิงไม่โดน
เอาแหลกวิ่งไปนู่นแต่ใครวิ่งโอ้ยไอ้แบงค์
พี่ผมขอโทษ ผมเห็นพี่นั้นตีกว้าง
อะไรของมึงเนี่ยกูหิวแล้วนะ
เอ้ยเอ้ยพี่โดนว่ะโดนว่ะหวดอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยพี่มันหยุดมันหยุดมันหยุดมันมี step อยู่ หยุดแล้วหยุดแล้วพี่หวด มันมี step พี่มันวิ่งไปแล้วมันจะหยุด
ในเมื่อธนูได้ไม่ได้ผลเราก็จะวิ่งไล่หวดกวางกันแล้ว
เอ้ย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 
วิธีการดำรงชีพมันช่าง
เฮ้ยพี่มันหยุดแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อัปยศอดสูอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
เหมือน เหมือนย้อนไปยุคหินน่ะ
มันต้องอ้อมว่ะพี่เราต้องล้อมต้องล้อมต้องล้อมให้มัน
ล้อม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  ล้อมกวางล้อม
เฮ้ยพี่ล้อมแล้ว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 เฮ้ยเหี้ยมันเข้าป่าว่ะ โอ้โหพี่เอาไงดีวะ
ปล่อยปล่อยปล่อยเดี๋ยวพี่ไปเองคนเดียว
ไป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 หาตัวใหม่เถอะพี่ไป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  เอาขึ้นข้างหน้าอาจจะมีของกินป่ะพี่ไปผมจะตายแล้ว
เก็บเบอร์รี่ไปพังๆก่อน
เออเก็บมาพี่ เฮ้ยพี่มีหมาว่ะแดกหมาไหม เฮ้ยเอ้ยเจอถุงว่ะอะไรวะเนี่ย เฮ้ยผมเจอ scarf of coat ว่ะ เสื้อดำ เหรอ
อยากให้เกมปรับกวางให้มันง่ายกว่านี้หน่อยนึงก็ได้
เฮ้ยพี่มันลงมาแล้วว่ะลงมาที่ถนนเนี่ยใครเนี่ย โอ้แต่จินพี่ยมอยู่ไหนอะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันวิ่งหนีมันวิ่งหนีไปนู่นแล้วครับป่า
ช่างมันพี่ช่างมันช่างมันไปหาเอาที่เมืองดีกว่าไป หาอย่างอื่นอะหากินอย่างอื่นได้ไหม โหอยากได้เนื้อมากเลยตอนเนี้ย <coughs> พี่ยมมาไปเถอะพี่ปะแล้วเราจะแล่ได้อะเราไม่มีมีดอะ ตอนนี้ผมหิวน้ำมากเลยครับผมทั้งตัวไม่มีอะไรเลย
หิวน้ำเหมือนกันเนี่ย
เราสามารถหาน้ำได้ที่บ่อนะครับเฮ้ยเฮ้ยตรงนั้นมีบ้านว่ะเอาไงดีวะแวะไหม
อยู่ไหนกันแล้ววะแบงค์
แวะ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 
เดี๋ยวรอพวกตาจินก่อนมานี่พี่มานี่
แบงค์อยู่ไหนกันแล้วแบงค์
มานี่มานี่พี่มานี่ตรงตามมันถนนมามันอยู่ตรงพี่เหี่ยวปะเนี่ย
ใช่ใช่
เปิดไฟฉายเปิดไฟฉาย
เปิดอยู่เปิดอยู่ กลางถนนเลยเร็วๆพี่ยม
โอเคโอเค
พี่เหี่ยวแวะซ้ายก่อนเผื่อมีอะไรกิน
เนี่ยเบอร์รี่เจอเบอร์รี่แล้ว
พี่ยมอยู่ไหนวะ
เนี่ยกำลังตามมา
คนน่ะยืนเก็บเบอร์รี่อยู่
พี่ยมมาถึงตรงนี้แล้ววิ่งเข้าซ้ายนะจะมีบ้านอยู่หลังนึง
โอเคโอเคโอเค
เราต้องมีอาหารว่ะ
แค่เราส่งสัญญาณไฟฉายนะครับจะได้ง่ายต่อการสังเกต
เจออะไรไหมข้างใน เงียบมาครับเนี่ยครับซาวเขาสุดยอดครับ เข้าบ้านก็คือแบบ ผนังนี่
ของกงของกินก็จะขี้งกไปไหนวะเนี่ยเฮ้ย แหม
อะไรวะเนี่ย สรุปว่างเปล่า
ไม่มีอะไรเลยวะ
ไปเถอะไปต่อไปต่อพี่จะถึงแล้วจะถึงเมืองแล้ว ออกมาเจอกันที่เดิมนะ
อาหารนั่นก็ให้นิดเดียวนะ
พี่เอ๋อยู่ไหนอะ
นี่ไง
พี่โยมา ทำไมผมเห็นเออครบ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 โอเคไป
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เล่นยากไหมครับ
ก็
ก็ยังดีครับว่าตอนกลางคืนมันไม่ค่อยมืดเหมือน
สนุกดีครับ
WarZ เนาะมันยังพอเห็นทางเห็นแบบ
ใช่ใช่
สบายสบายดูสบายสบาย
มันยากตรงที่หาของกินนี่นะ
ดี
เบอร์รี่แล้ววิ่งใส่อ่ะ
ดีแล้วครับเดี๋ยวหกล้ม อย่างนี้จะหากันเจอยากไหมครับ
ยาก
ยากมากครับ
ถ้าเล่นใหม่ๆอาจจะยากหน่อยแต่ว่าถ้าไปเรื่อยๆผมว่าไม่ค่อยเท่าไหร่
ใช่ถ้าจำได้แล้วอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
มีเมืองทางด้านซ้ายเมืองทางด้านซ้าย
โอเคพี่แวะแวะแวะ
มันเก็บของเหมือน WarZ อะไรพวกนี้ไหมครับ
คล้ายๆ DayZ ซะมากกว่า
เหมือนกัน
แต่ก็คล้ายๆครับคล้าย
กด อ๋อกด E เก็บอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ๆครับผมเออกด
ใช่ใช่
E จะเป็นเก็บของผมว่าเมืองนี้มีคนว่ะ
ใคร ใครมีวิธีฆ่ากวางโพสต์บอกด้วยนะครับ
นี่ครับผม
ไม่ไหวแล้วครับ
มันจะ survival มากกว่าที่เราเล่นอยู่อะเยอะเลย
Evo 10ครับผม
จุดไฟใส่มันนะพี่
ผมไปดูคลิปมาเห็นต้องวิ่งไล่กวางข้ามเมืองนี่ครับ
เฮ้ยมีคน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  Hello where are you Hello where are you My team so friendly
ไอสัตว์
We are your friend don't run.
เดี๋ยวฆ่าแม่งเลยเดี๋ยวให้เรามาให้มันมอบตัวกัน
ไอ้เหี้ยผิวปากด้วยนะ
ไปเจอหมานี่ไง
You have some drink
เกมนี้ friendly ก็ไม่สามารถไว้ใจได้นะครับเชื่อใจตัวเอง
เฮ้ยเหี้ยหมาจะกัดผมว่ะเดี๋ยวมึงเอาแล่เนื้อหมาแม่งเลยไม่ต้องไม่ต้อง
ไหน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 เอาฆ่าหมาฆ่าหมาเอาเนื้อหมา
ฟาดหวดหวด
ไปข้างหลังข้างหลังใครอ่ะ
ดูคนหน่อยดูคนหน่อย
นี่แวะแวะแวะมันจะเห็นนู
คนกินหมา
เฮ้ยเอ้ยมันจะเอาผมปะวะ
นี่ต่อยมาแล้ว
ผมว่าไปฆ่าฟางดีกว่า
เฮ้ยเอาแม่งไอสัตว์ไอสัตว์ stop stop what the fuck stop Don't run don't run ช่างแม่งช่างแม่งช่างแม่งพี่ช่างแม่งฆ่าหมาฆ่าหมาหิวว่ะ
ไอ้เหี้ยมันมีพวกแน่เลย
ช่างแม่งช่างแม่ง แล่เนื้อดิ
ฆ่าแล้วเอาเนื้อหมายังไงอะ
ไม่รู้ว่ะพี่
ที่ฆ่าไปแล้วอ่ะเนี่ย
เฮ้ยใครเก็บได้วะน่ะแต่จินไง เออแต่จินทำเป็นว่ะ
เฮ้ยมันยิงธนู
เฮ้ยระวังอย่ายิ่งอย่านิ่งอย่านิ่งพี่เอาสู้มันหน่อย
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมันอยู่ไหน
นู่นน่ะฝั่งตรงข้ามอ่ะ แต่จินได้เนื้อยัง
ต้องเจออ๋อมีสองคนเหรอ
ไม่มีไม่มี
เอานี่ไงในถุงนี่คืออะไร
แบงค์ช่วยหน่อย
ธนูธนู
โอ้ยชิบหายแล้วไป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 เถอะ
พี่จะตายแล้ว
เฮ้ยพี่เอาปั๊มยาก่อนพี่เอาอยู่ไหน
ลุมมันลุมมันลุมมัน
หมดยาหมดแล้ว
ผมมี
ไอ้เหี้ยนี่มันบ้านคนนะเนี่ยแต่แบงค์
ลุมมันลุมมัน
พี่เอาถอยมารู้ละพี่เอาอยู่ไหนพี่เอามานี่หลังรถหลังรถพี่หลังรถ
นี่
อุ้ยอุ้ยล่วงเลยอุ้ย
ใคร
ยมล่วงแล้ว
ล่วงอ่ะ
โดนธนู
อุ้ยอุ้ยนั่ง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 พี่เอานั่งกดตัว C กดตัว C
ไอ้เหี้ยพวกมันเยอะมันซุ่มไอ้สัส
ไปแบงค์ผี
ไอช็อตไอช็อต
เฮ้ย ดูดของพี่กูเหรอ เฟนพ่อมึงไอ้สัตว์ฟาดหวดหวดหนีดิไอ้สัตว์หนีหนีไปไหน โนเฟสพ่องเอ้ยไอ้สัตว์
แต่แบงค์อยู่ไหนเนี่ย
ตรงมาเลยตรงมาทางเรื่อยๆตามทางอ่ะ
มันมีตัวหนึ่งอยู่ตรงเนี้ยจินหวดกับมันอยู่ข้างหลังอ่ะ
โอ้โหเสียจังหวะโดนธนูเข้าหัวปากที่หัว
เนี่ยไอ้เหี้ยเสื้อขาวเนี่ย เอาป่ะไอ้สัตว์เอาเปล่า
เออ
โหพี่ยมแป๊บนึงผมแก้แค้นให้พี่อยู่
ประเด็นคือพี่อยู่ไหนก็ไม่รู้ครับ
พี่ลองเกิดดิ
ข้างหลังใครคนนั้นน่ะ
เพื่อนมันพี่เพื่อนมัน มันชื่อเอ็กเอ็กเฮียอะไร
เออ
เอาใช่ไหมสัตว์เอาใช่ไหม try again แล้วไง ตามมาช่วยหน่อยตามมาช่วยหน่อยเหลือแค่ 12%
นี่จินตีอยู่ ไอ้เอ็กเอ็กเอ็กเนี่ย
ธนูแม่งก็ยิงโคตรยากเลย
ยากยากพี่พอเล็งปุ๊บแม่งจะหยุดเดินด้วย
ปั๊มยาก่อนแป๊บนึง
เหลือ 9% แล้วพี่อ่ะ
ผมเหลือ9เหมือนกัน
เออ
คัมมอนพ่องไม่ไปเว้ย เฮ้ยอยู่ไหนกันนะอยู่ไหนกัน
แต่จินไล่วิ่งไล่ตีอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วรูมันหน้าปั๊ม
โอ้ไกลเลยกูอยู่อัปตัมไฮเวย์ไกลเกิน
อุ้ยใครยิงวะตาจิน
นี่มันใช่ไหม
เฮ้ยมันจะไต่แต่แบงค์ตีผม
เอาละ ขอโทษขอโทษ เดี๋ยวเร็วพี่ผมเหลือ 14% ต้องแลกแล้วตอนนี้ต้องบวกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ใช้ไม้หวดเลย เฮ้ยสองตัวว่ะมีสองตัวว่ะเพื่อนมันมาแล้ว มึงจะไปไหนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อุ้ยอุ้ยจะล่วง
มันล่วงคนนึง
ผมก็ล่วงว่ะไอ้เหี้ย
เอ้า
<laughs> ปิดรายการปิดรายการ
เอาให้ล่วงหมดเลยครับ
ปิดรายการปิดรายการ
เราจะเจอกันใหม่นะครับทุกท่านนี่ครับเกมนี้มันอยู่ยากครับผมถ้าไม่มีปืนครับ แต่จินแตกยังเดี๋ยวนะครับผมจะถ่ายทอดทุกคนอยู่ครับ
เฮ้ยพี่ตายโดนอะไรตายวะเนี่ย
โดนธนูดิ
นิ่ง
แต่จินตายยัง
ต้องหัดยิงให้เก่งๆนะ
ก็เจอกันครับทุกท่านคลิปหน้าสวัสดีครับ